ช่วงนี้มีการถกเถียงเรื่องโคกหนองนากันมากเหลือเกิน ในหมู่บ้านในชุมชนในกลุ่มต่างๆ มีการ ถกเถียงโต้เถียงกันมาก โคกหนองนากลายเป็นประเด็นทางการเมือง ที่ เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย จริงๆแล้วโคกหนองนาเนี่ย มัน ควรจะเป็นเรื่องที่แต่ละคน ต้องคิดเองทำเองออกแบบเอง เพราะการออกแบบโคกหนองนาเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ คนอื่นจะมาทำให้เราได้ เพราะว่า คนที่จะออกแบบได้ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่กับที่นานที่สุดรู้จักที่ดีที่สุด ฉะนั้นจึงมีการ เรียนมีการฝึกอบรมเรื่องโคกหนองนากัน ค่อนข้างเยอะเพื่อให้คนเข้าใจจริงๆและก็ไปออกแบบ ตามสภาวะพื้นที่ของตัวเองตามความต้องการของตัวเอง แต่ว่าในความเป็นจริงปัจจุบันนี้หลายๆคนก็เห่อโคกหนองนา เพียงเพราะคิดว่ามันมีเหตุมีผลมันเป็นสิ่งที่ฟังดูดีแต่ไม่เข้าใจ อันนี้ก็จะทำให้เกิดการใช้เงินไปทำโคกหนองนาอย่างมหาศาล การใช้เงินทำโคกหนองนาโดยไม่เข้าใจเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับ โคกหนองนาหรือวิธีคิดแบบโคกหนองนาเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าทำไม่ โดยไม่เข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เกิด ความล้มเหลวเกิดการสูญเปล่า เกิดการเสียเงินจำนวนมากทีเดียว แล้วก็ทำให้คนส่วนมาก เห็นว่า มันไม่ work ใช้ไม่ได้ หรือไม่ก็ทำให้คนที่ สูญเสียเงินนั่นแหละบอกว่ามันใช้ไม่ได้ไม่เป็นจริง แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพราะว่าเราทำไม่ถูกต้อง เราทำไม่เป็น ฉะนั้นการที่จะทำโคกหนองนามันจึงต้องเริ่มที่ความเข้าใจเป็นอันดับแรก ไม่ใช่เริ่มที่ความอยากได้ เริ่มที่ความเข้าใจ เข้าใจระบบการทำงานของมัน เข้าใจวิธีการออกแบบ เข้าใจวิธีทำวิธีขุด ดังนั้น ก่อนที่จะออกแบบโคกหนองนาเนี่ย มันจะต้องรู้จักดิน เป็นดินทรายดินเหนียวดินลูกรังหรือดินอะไร ต้องรู้จักน้ำ ว่าน้ำเราเนี่ยอยู่ลึกขนาดไหนอยู่ตื้นขนาดไหน รู้จัก ภูมิประเทศว่าที่เราอยู่สูงหรืออยู่ต่ำยังไง รู้จักพืชที่เราจะปลูกว่าเราจะปลูกอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือรู้จักว่าเราต้องการอะไรเราอยากได้ยังไง เราอยากได้อะไรใน10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้า นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะต้อง ตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนา ไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกว่าโคกหนองนาดีเราก็จะเอาด้วยเอาเงินไปทุ่มลงเลย ให้ใครที่ไม่เคยเห็นที่เราเลยออกแบบให้ แล้ว ที่มันอยู่สูงไปขุดสระในที่สูง ยังไงมันก็ไม่มีน้ำ นี่คือความสูญเสีย หรือบางคนที่เป็นทรายเยอะมากเป็นทรายล้วนๆไปขุดสระแคบๆลึกๆชันๆเนี่ย ปีเดียว พัง ตื้น และเงินที่ลงไปก็หายวับ แล้วก็บ่นว่าล้มเหลว หรือสระไม่มีน้ำ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ฉะนั้น ก่อนที่จะทำโคกหนองนาเนี่ยอยากจะให้เรียนรู้ก่อนครับ อย่าวิ่งตามเพราะ มันเป็นกระแสอย่าวิ่งตามเพราะมันฟังดูดีมีเหตุผล อย่าวิ่งตามเพราะอยากได้งบประมาณจากหน่วยงานของรัฐที่เข้ามาสนับสนุนโคกหนองนา มันจริงๆแล้ว มันไม่ได้ ประโยชน์เลยถ้าเราไม่เข้าใจประโยชน์มันน้อยมาก ฉะนั้นมันต้องเริ่มที่ความเข้าใจจริงๆ ช่วงนี้มันมีหลายคนมาก ที่ กำลัง เห็นว่าโคกหนองนาเนี่ย มันเป็นปัญหา มันไม่เป็นจริงใช้ไม่ได้จริงไม่ได้ผลจริง อย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว โคกหนองนาเนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาได้ ครบถ้วน ทั้งปัญหาเรื่องชีวิตคน สามารถทำให้เราใช้หนี้ได้ ถ้าเราออกแบบได้ดีนะออกแบบได้เป็น เราจะใช้หนี้ได้มีอาหารกิน มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มันเป็นการแก้ปัญหาแบบ องค์รวม ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่คนที่ไม่เคยทำมีแต่คิดและวิพากษ์วิจารณ์ ก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองล้าหลัง ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย หรือ บางคนก็ บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนรวย คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ อันเนี้ย มันก็ไม่จริงเสมอไป เพราะว่าการทำโคกหนองนาเนี่ย มันต้องทำตามฐานะ และทำตามกำลังของตัวเอง ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องทำตามพื้นที่ บางพื้นที่ไม่มีความ สามารถที่จะขุดสระได้ เราก็ไม่ควรที่จะดันทุลังไปขุดสระ ดังนั้นเราจะไปทำเหมือนคนที่เขามีเงินเขาออกแบบให้สวยสดงดงามเป็นอะไรก็ได้ อันนั้นคือคนที่มีเงินเขาก็ทำตามฐานะและกำลังของเขา แต่ถ้าคนไม่มีเงินเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขุดสระใหญ่โตหรือไม่ขุดสระเลยก็ยังได้ เราก็อาจจะแค่ ปั้นคันนาใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อเก็บน้ำฝน เพื่อเอาน้ำฝนลงใต้ดินให้มากขึ้นแล้วก็ขุดบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางสักเม็ดหนึ่งหรือเม็ด20เอาท่อคอนกรีตลงไป ก็สูบน้ำขึ้นมาลดผักแปลงเล็กๆพอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้พอหาเงินเลี้ยงชีพได้ ก็พอเก็บสะสมเงินได้ค่อยเอาไป ขยายตรงไหนที่มันจะทำได้ ค่อยๆทำค่อยๆไป ไม่ใช่เห็นคนที่เขามีเงินทำสวยๆแล้วเราก็จะต้องทำให้ได้อย่างนั้นจึงจะเรียกว่าโคกหนองนา อันนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกัน ฉะนั้น หัวใจของโคกหนองนาก็คือ ทำยังไงก็ได้ ทำให้เรามีอยู่มีกินมีใช้ และก็มีเหลือที่จะแจกทำบุญทำทานแจกจ่าย เก็บสะสมไว้แล้วก็เหลือไว้ขาย ทำยังไงจึงจะให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมาในพื้นที่ที่เรามีนั่นคือเป้าหมายหลักฉะนั้น จะขุดสระหรือไม่ขุดสระก็แล้วแต่สภาวะของแต่ละคนละทีเนี้ย มันจึงไม่ใช่ว่าโคกหนองนาทุกคนจะต้องมีสระทุกคนจะต้องมีคลองไส้ไก่ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องอยู่กับพื้นที่ และ ศักยภาพความต้องการของเจ้าของที่ด้วย ดังนั้น โคกหนองนา ก่อนจะทำ ควรจะศึกษา ให้เข้าใจ เรียนรู้ให้เข้าใจจริงๆว่าระบบมันทำงานยังไง ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย มันก็คือแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ หมดเนื้อหมดตัวโดยเฉพาะคนที่เกษียณมาเอาเงินบำนาญก้อนสุดท้ายมาทุ่มปุ๊บลงไปเนี่ยโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเห็นคนอื่นเขาว่าดีก็วีดีตามเนี่ยโดยที่ตัวเองไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้คืออันตรายครับ ฉะนั้น ก็อยากจะ ฝากบอกทุกคน ที่สนใจเรื่องโคกหนองนาว่า ถ้าสนใจจริงๆเนี่ย ต้องเรียนรู้ ให้เข้าใจ ไปดูงานไปดูตัวอย่าง ไปดูที่ที่เขาทำเป็นรูปร่างสำเร็จแล้ว แล้วเราจะได้เห็นภาพชัดเจนว่ามันควรจะเป็นยังไง